กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เวลาของพัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่อง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุท คงเทศ สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับ เอกลักษณ์เฉพาะของตำรับตำราอาหารต่างๆในแต่ละท้องที่เนี่ย มันทำให้เราได้รับทราบแหล่งที่มา
คุณกมุตพูดอยู่บ่อยๆเหมือนกันว่าในเรื่องของการรับอารยธรรมการแพร่กระจายวัฒนธรรม
ครับ
มันแพร่กระจายไปทั่วไปหมดเลยแล้วก็เขาก็เอามาสร้างเอกลักษณ์ของพื้นที่
ใช่ ครับ
นะคะแต่ละพื้นที่ค่ะอาจจะมีเติมนู่นแต่งนี่สลับนู่นเติมนี่
อ่า ครับ
เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของพื้นถิ่นเขา
เหมือนกับว่าตัวองค์ความรู้นะ ใครๆก็ได้กันไปนะครับ ส่วนว่าจะทำยังไงให้มันกลายเป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราพูดถึงกันในรายการของเราเวลาที่เราชวนคุณผู้ฟังมา ไม่ว่าจะทำกินทำขายก็ตามเนี่ย คือได้ข้อมูลจากเราไปแล้วนะครับ อันดับแรกสุดเลย อย่าเพิ่งเชื่อ ต้อง
ค่ะ
ลงมือทำก่อน
ใช
นะครับ
่
แล้วพอลงมือทำเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปเพิ่มเติมเอกลักษณ์เฉพาะส่วนตัวเอานะครับ
ใช่
ไม่แน่เลยว่าอาจจะทำให้กลายเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นที่มีแต่เฉพาะของคุณเท่านั้น
ค่ะ
พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคุณได้เป็นผู้ริเริ่มสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ <laughs> เป็นของตัวเองกันไป
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับรสชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้วัตถุดิบของท้องถิ่น
นะครับ ฮะ ใช่ครับอันนี้สำคัญ
เข้ามาเพิ่มเติมค่ะ
ฮะรูปร่างหน้าตานะครับ
ค่ะ
ยังไม่ต้องไปนึกถึงเรื่องการตลาดแพ็กเกจจงเกจจิ้งยังไม่ต้องเอาแค่ตัววัตถุดิบแล้วก็เอาแค่ตัวรสชาติแบบนี้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำให้เรามีความเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวเฉพาะตัวเลย แล้วพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับว่าสูตรของผมเองครับ <laughs> มีเบสออนอะไรก็ค่อยว่ากันไปตามความกตัญญูนะ
ใช่เลยค่ะ อา <chuckles>
<laughs> เหมือนเหมือนที่เรามักจะบอกว่าขอบคุณเชฟวิชิต แต่ว่าอาจารย์ก็จะมีเพิ่มเติมไว้ว่า
อา
อ๋อ นอกเหนือจากเชฟวิชิตพุกุระแล้วเนี่ย ลองทำเองแล้ว แบบนั้นแบบนี้มันน่าจะปรับได้อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้ของเราเนี่ยเป็นเรื่องของกินง่ายขายคล่อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะนำมาเชิญชวนชักชวนกันเนี่ยก็คือชวนทำขายนะครับ
ค่ะ
แต่เหมือนกับทุกครั้งเลยคือก่อนจะทำขายเนี่ยอย่าลืมชิมก่อนนะครับว่ามันกินได้กินดี <laughs> ไม่งั้นมาถึงปุ๊บเอาตำรับมาทันทีแล้วก็บอกว่าเนี่ยจากอาจารย์บอกมาแล้วมันต้องขายดีแน่ๆเลยทำไมมันขายไม่ได้
<chuckles> อืม
ก็เพราะว่าเราไม่ได้ลองชิม ถ้าเกิดเราลองชิมเองแล้วเนี่ยเราอาจจะรู้ก็ได้ว่าเราพลาดอะไรไปหรือตำรับตำรามันก็ไม่ใช่ว่า
ค่ะ
มันจะออกมาได้ผลสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอย่างที่เราคาดหวังนะฮะ อาจารย์พูดตลอดเลยว่าวัตถุดิบที่ฤดูกาลต่างกัน ความเข้มข้นต่างกัน หรือว่าสายพันธุ์ที่แตกต่างกัน ปริมาณที่แตกต่างกัน มันให้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
สักอย่างเดียวนะครับ วันนี้มีหนึ่งตำรับตำรา เป็นขนม
ค่ะ เป็นขนมชนิดหนึ่ง
นะครับ ซึ่งตอนแรกเลยเนี่ยเวลาที่ได้ยินชื่อมาผมจะนึกพุ่งตรงไปที่ท้องถิ่น
ค่ะ
แต่วันนี้อาจารย์ก็มาเพิ่มเติมข้อมูลให้ว่าไม่นะองค์ความรู้นี้เนี่ย <laughs> มันเหมือนเป็นส่วนกลาง
ใช่ค่ะ
<laughs> ปัจจุบันนี้เนี่ยนะที่เรามักจะได้ยินแล้วคิดถึงท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าไอ้คำว่าท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งมันดันมีหลายท้องที่ซะด้วย <laughs> ก็เลยงงๆว่ายังไงวันนี้นำขนมอะไรมาฝากกันครับอาจารย์ครับ
ขนมกงค่ะ
ขนมกงคุณผู้ฟังหลายๆท่านฟังแล้วนึกถึงภาคไหนอะ
อืม
ของผมเนี่ยผมนึกถึงภาคใต้และจะมาคู่กันกับอีกขนม
อืม
นะครับคือเป็นขนมกงกับ
ขนมรา
ขนมรานะฮะซึ่งวันนี้อาจารย์จะพามาคู่หรือมาเดี่ยวครับ
มาเดี่ยวค่ะ มาเดี่ยว
มาเดี่ยวอาจารย์บอกไว้ว่ามันไม่ใช่เฉพาะแค่ภาคใต้อย่างเดียวทำไมอาจารย์
ขนมกงเนี่ยมีหลักฐานบันทึกว่ามีมาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา
อืม
ท้าวทองกีบม้าได้คิดเมนูนี้ขึ้นแต่
อ๋อนี่ก็ภาคกลางสิ
แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตำรับดั้งเดิมตั้งแต่สมัยอยุธยาเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้หรือเปล่า
อืม ครับ
นะคะ เขาเอ่อขนมนี้ถูกเรียกว่าเป็นขนมกงหรือขนมกงเกวียน
ครับ
ในการบันทึกเนี่ยได้มีการบันทึกว่าในย่านป่าขนมจะมีขนมให้รับประทานอยู่หลากหลายมากมาย
เดี๋ยวนะอาจารย์ย่านป่าขนมเนี่ยแปลว่า
ในสมัยอยุธยาย่านนั้นจะเป็นดงที่ขายขนมแห้งพวกนี้ทั้งหมด
ย่าน ย่านนั้น เป็นขนมชนิดเอ้ยเป็นเป็นย่านทำขนมชนิดที่ชุกชุมเป็นป่าเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหอยากเกิดทันแล้วไปอยู่ย่านนั้นจัง
แล้วจะมีขนมเยอะมากหลายชนิด
<laughs> ครับ
และบางอ่าชนิดบางชนิดเนี่ยเราก็ยังนึกหน้าตาไม่ออกว่าในปัจจุบันนี้จะเป็นยังไง
ครับ
อย่างเช่นเอ่อหินฝนทอง
หินฝนทอง
ค่ะ
ไม่นึกอะนึกไม่ได้ <laughs> ไม่รู้จะนึกยังไงครับ
<laughs> แล้วก็มีชื่อหนึ่งในนั้นคือขนมกง
ครับ
ก็เลยเราก็เลยได้ข้อสันนิษฐานว่ามันน่าที่จะมีมานานแล้ว อยู่ในโซนของภาคกลางนี่แหละ
อืม ครับ
แล้วในแต่ละท้องที่ก็เอาไป
รับไป
รับไปแล้วก็ไปปรับปรุงไปพัฒนาตามบริบทของแต่ละที่
ครับ
แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่ามีการสืบต่อกันมากน้อยแค่ไหน และจนกระทั่งทำออกมาเป็นอาชีพ
ครับ ครับ
มากน้อยแค่ไหน
ซึ่งที่ผมได้ยินมาว่าเป็นของภาคใต้เนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าที่นั่นทำกันบ่อยใช้กันเยอะได้รับความนิยมแต่ว่าที่อื่นๆที่อาจารย์ว่าเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความนิยมมากเท่านี้
ใช่ค่ะ
ก็ได้นะครับตัวขนมกงที่ว่าเนี่ยฮะมันเป็นขนมพิเศษด้วยใช่ไหมอาจารย์
เป็นขนมที่อย่างบอกบอกนะคะว่าเป็นขนมกงหรือขนมกงเกวียนนั้นลักษณะคือมันเหมือนเหมือนกับเกวียนล้อล้อเกวียน
ครับ
ที่มันขับขับเคลื่อนไปเรื่อยๆ
ครับ
นั่นจึงเป็นขนมที่ใช้ในพิธีกรรมที่หมายถึง สื่อถึงเรื่องของความเจริญก้าวหน้า
อา
ความต่อเนื่องอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ครับ ครับ เพราะมันเป็นวง มันไม่มีจุดสิ้นสุดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยทำให้ใช้ในพิธีกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วถ้าใช้พิธีกรรมแล้วเนี่ย มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เรามักจะได้ยิน แล้วก็จะได้เห็นแล้วก็นิยมด้วย คือเวลามีการบวงสรวงด้วยข้าวของของกินไม่ว่าจะเป็น
ที่เป็นมงคลทั้งหลาย
ของดิบของสุกก็ตามเนี่ย
ค่ะ
พอหลังจากที่เสร็จพิธีกรรมปุ๊บผู้คนจะไปแย่งชิงเอาของในพิธีเนี่ย เอากลับไปกิน
อืม
เขาบอกว่าเป็นสิริมงคล
สิริมงคลค่ะ
นะครับ ก็น่าจะขนมกงนี่ก็น่าจะเป็นอีกอันหนึ่งที่ถูกแย่งกันมากเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> มันอร่อย
ใช่
<laughs> วันนี้ปัจจุบันนี้เลยเนี่ย ตัวขนมกงเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งขนมเศรษฐกิจไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่านิยมทำขายกัน
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าที่เขาทำขายกันเนี่ย มันจะเป็นไปตามตำรับที่อาจารย์จะนำมาเล่าสู่กันฟังหรือเปล่าเราไม่รู้นะฮะ แต่เราจะชวนคุณผู้ฟังเนี่ยมาลองทำขายดูบ้าง แต่ให้เป็นไปตามตำรับดั้งเดิมเลย อันนี้อาจารย์นำข้อมูลตำรับตำรามาจากไหนครับ
เอ่อ ตำรับของขนมกงที่มาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังในวันนี้นะคะ มาจากหนังสือตำรับสายเยาวภา
ซึ่งก็อันนี้นานเป็นร้อยปีแล้ว
ค่ะ
ครับ พอจะเรียกได้ว่าดั้งเดิมเหมือนกันนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ไม่ได้บอกว่าเป็นตำรับแรกสุด
ดั้งเดิมค่ะ
เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าย้อนกลับไปตอนนั้นนะ <laughs> มันมีหลายตำรับหรือเปล่า
ถึงอยุธยาเนี่ยไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่อันนี้คือเป็นตำรับที่สืบทอดมา
ใช่ ฮะ ครับ
แล้วก็ เอ่อ สังเกตจากกระบวนการเขียนและวัตถุดิบ ก็คือเป็นวัตถุดิบที่มีมาตั้งแต่อดีต
ใช่ครับ
นะคะ อ่า ขออนุญาตแนะนำอันที่หนึ่งเลยก่อนเลยคือเครื่องปรุง
ครับ
เครื่องปรุงเนี่ยเขาบอกว่าใช้ถั่วเขียวหรือถั่วทอง
ครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านหาถั่วตัวไหนได้นะคะ
ครับ
น้ำตาลทราย
อืม
มะพร้าว
ครับ
น้ำมันหมู น้ำมันหมูในที่นี้ไม่ใช่แบบเป็นน้ำมันนะ
ครับ
คือมันหมูแข็งเลยอะ
มันหมูเป็นเส้นฮะ
ที่จะเอามาค่ะ แป้งข้าวเหนียวแล้วก็ไข่เป็ด
ครับ อันนี้คือส่วนที่เป็นเอ่อ
วัตถุดิบที่จะใช้ในการปรุง
ปรุงครับ
นะคะ วิธีทำเขาบอกว่าเริ่มต้นให้เอาถั่วที่ต้องการนั้นมาล้างน้ำให้สะอาด
ครับ
แล้วก็ใส่กระทะคั่วจนเหลือง
ครับ
นะคะ เลาะเปลือกออกให้หมด เอามาโม่ให้ละเอียด แล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบาง
อืม เหมือน เหมือน เหมือนโม้แป้งใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะเหมือนโม่แป้ง
ก็คือ ต้องการแป้งนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าใช้วัตถุดิบเริ่ม เริ่มต้นเลย
ค่ะ
ฮะ
จากนั้นให้เอามะพร้าวมาขูด คั้นเอาแต่หัวกะทิ
ครับ
เคี่ยวกับน้ำตาลทราย
อืม
คะเนพอเป็นยางมะตูม
ก็คือน่าจะเคี่ยวจนหนืดนะฮะ
ใช่ค่ะ ทิ้งไว้จนเย็น
ครับ
แล้วเอาถั่วที่กรองไว้ผสมกับน้ำตาล
ครับ
ชิมดูให้รสพอดี
ก็คือเอาแป้งลงไปใส่ในกะทิที่เคี่ยวน้ำตาลนั่นเองนะฮะ
ค่ะ นวดให้เข้ากัน
ครับ
คะเนพอปั้นได้
อืมงั้นแป้งนี้มันก็จะเหมือนกับแป้งดินน้ำมัน
ค่ะ เป็นแบบออกมาเป็นแบบดินน้ำมัน
ฮะ
เขาบอกว่าเวลาใส่นะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องทิ้งให้เย็น เพราะว่าถ้าเอาตัวร้อนใส่ลงไปเลยอ่ะ มันจะไม่สามารถแป้งมันจะไม่กระจายตัว
ครับ
ต้องทิ้งแป้งให้เย็น ไอ้ทิ้งกะทิให้เย็นก่อน
ครับ
พอเย็นแล้วเวลาใส่เนี่ยต้องค่อยๆใส่ทีละน้อย
ครับ
คนดู พอใส่ไปตอนแรกๆ พอคนให้อ่าเข้ากันดีเรียบร้อย มันก็ยังเหลว แล้วก็เติมแป้งไปเรื่อยๆ
ฮะ
มันอาจจะ คือไม่ได้บอกสัดส่วนตายตัว
ครับ
ให้คะเนดูเองว่าเอาแป้งแค่ไหนถึงจะพอดีที่จะ
ปั้นขึ้นรูปได
ปั้นขึ้นรูป้ได้
อ่า แบบนี้ คือถ้าเกิดมันปั้นไม่ได้เนี่ย มันก็จะเหลวไม่เป็นรูปทรง
ค่ะ
เราต้องการให้มันเป็นรูปทรง
ค่ะ
ครับ เอาล่ะ ได้ออกมาเรียบร้อยแล้ว อันตัวนี้จะเป็นตัวตัวไส้
ตัวไส้ค่ะ
ครับ
อ่า วิธีการปั้นก็คือให้เอาถั่วที่ผสมนั้นมาภาษาเลยนะคะ บอกให้เอามาปั้นเป็นกง
<laughs> กงก็คือตัวกง
เป็นวงกลมนะคะ
วงกลมครับ
นะคะ พอพูดแค่นี้ปั๊บก็เลยคิดว่าในอดีตแค่เป็นวงวงเฉยๆ
ครับ
นะคะ ทีนี้มีบันทึกที่เขียนไว้ว่าขนมนี้บางครั้งเรียกว่าเป็นขนมกงเกวียน
ครับ
พอเป็นคำว่ากงเกวียนปั๊บเราต้องนึกภาพของเกวียน
มันต้องมีซี่ล้อ
ใช่ค่ะ
ฮะ
นั่นจึงเห็นว่าในปัจจุบันนี้จะมีการปั้นเป็นเส้นๆสั้นๆให้พอดีกับเส้นผ่าศูนย์กลาง
ครับ ครับ
อีกสองเส้นมาไขว้
อ่า
ส่วนจุดเด่นของการที่มีเส้นไขว้คือทำให้ยึดวงล้อให้มันมีความกลม
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีอะไรยึดมันมีสิทธิ์ที่จะเบี้ยวหรือมันไม่เป็นกลมได้นะคะ
เดี๋ยวมันก็จะเบี้ยว <laughs> แต่แล้วมันก็จะไม่ใช่วัตถุประสงค์ ไม่ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ เพราะต้องการให้มันเป็นวงกลมที่
กลม
จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้เรื่อยๆนะถ้าเกิดมันเบี้ยวซะแล้วเนี่ยมันก็จะสะดุดหยุดชะงัก
ค่ะ
เดี๋ยวความเจริญรุ่งเรืองไม่ต่อเนื่อง
ค่ะ
<laughs> ต้องทำให้มันกลม
อ่ะ อ่า นอกเหนือจากนี้ในบางพื้นที่ก็จะมีการปั้นดุมล้อ
ๆครับ
กับหรือเป็นเม็ดปั้นเป็นถั่วเป็นเม็ดกลมๆ
ครับ
ปั้นตาม
แปะเอาไว้
แปะไว้ตามจุดตัดทั้งหลายอีกห้าเม็ด
อ่าแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
มันก็คือต้องตั้งใจจะเรียนอย่างวงล้อของเกวียนนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ครับ
ต่อจากนั้น
ขนาดอาจารย์ขนาดขนาด
ขนาดเนี่ยเขาบอกว่าให้ปั้นจริงๆแล้วไม่ไม่ยาวมากคือเป็นเป็นวงเล็กๆน่าจะเป็นลักษณะแค่พอดีคำเนี่ยแหละความยาวของเส้นวงเส้นรอบวงประมาณสามนิ้วครึ่ง
ครับ อ่า สามนิ้วครึ่งพอวนวงรอบแล้วมันก็จะสักเล็กกว่าฝ่ามือนิดนึง
พอดีคำเลยค่ะนิดเดียว
ครับ ครับ
ทีนี้แต่เขาก็มีหมายเหตุไว้ว่า ขึ้นอยู่กับพิธีกรรมที่คุณต้องการ
ครับ
ในบางพื้นที่อาจจะต้องการขนาดใหญ่กว่า
ครับ
เพื่อสื่อถึงเรื่องของการก้าวกระโดดไปอย่างรวดเร็ว
อา
พอวงใหญ่มันก็ไปเร็วขึ้นไง
อ๋อครับ
อ่า
ก็เป็นตามความเชื่อนะครับแต่ถ้าเกิดจะทำแบบนั้นเนี่ยต้องดูด้วยว่าวัสดุอุปกรณ์ที่คุณจะต้องใช้ต่อไปเนี่ยมันมีใหญ่เพียงพอที่จะทำ <chuckles> กระบวนการต่อเนื่องนี้ไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะ แล้วมันก็คง <coughs> ปั้นไซส์ให้โตขึ้นด้วยเส้นที่เอามาทำรอบวง
ใช่
นะคะ จากเส้นเล็กมันก็ต้องเส้นหนาขึ้นไม่ไม่งั้นมันจะไม่อยู่ในรูปทรง
เส้นบางเดี๋ยวแตก อ่า ครับ
ค่ะ
ครับ เอาล่ะเราทำ
ต่อมา
เราทำกงได้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
ก็เอาปั้นจนหมดแล้วพักเอาไว้นะคะ
ครับ
จากนั้นต้องเอามาทอด
ฮะ
วิธีทอด เอามันหมูมาล้างน้ำให้สะอาด
ครับ
หั่นเจียวน้ำมัน สรุปว่าเราใช้น้ำมันหมูในการทอดในอดีต
ซึ่งก็คือเริ่มต้นกันตั้งแต่ตอนที่ เจียวเหมือนกับตอนที่พูดถึงกะทิอ่ะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ขูดมะพร้าวเลย
ขูดมะพร้าวคั้นกะทิเลยค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
แล้วเอาแป้งข้าวเหนียวกับหัวกะทิมานวดด้วยกัน
ครับ
จนนุ่ม
ครับ
ต่อยไข่เป็ดใส่ไปหนึ่งฟอง
ครับ
ให้ละลายแป้งกับหางกะทิคะเน พอจับฝ่ามือค่อนข้างหนา
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เคลือบอยู่ด้านนอก
ใช่ค่ะ
มันต้องเป็นแป้งเหลว
ค่ะ
ครับ
แต่ต้องไม่เหลวมาก เพราะถ้าเหลวมากมันก็จะไม่จับตัว
ครับ
นั้นเขาก็เลยบอกว่าวิธีการทดสอบก็คือเอาฝ่ามือจุ่มลงไป
ครับ
พอยกขึ้นมา มันยังมีแป้งติดค่อนข้างหนาเป็นอันใช้ได้อ่า
อ่าครับ ถ้าไม่ติดเลยนี่ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เอามาเป็นแป้งปั้น
ใช่ค่ะ
ต้องเหลวหน่อย ฮะ
จากนั้นน้ำมันหมูที่เจียวเอามาตั้งจนร้อนจัด
ครับ
เอาขนมที่ปั้นชุบแป้งที่ผสมไว้ ทอดให้เหลือง
ครับ
ใช้ทัพพีลวดโปร่งตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมัน
ก็คือตะแกรงนั่นเอง
ค่ะ
<laughs> นะครับ ทีนี้ถ้าอาจารย์เทียบเคียงทั้งวัสดุอุปกรณ์แล้วก็เทียบเคียงทั้งตัววัตถุดิบแล้วเนี่ย มาถึงปัจจุบันนี้มันน่าจะมีตัวไหนที่ทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เพราะตอนนี้เราจะทำขายอาจารย์แป้งสำเร็จรูปอะไรนี่ใช้ได้บ้างไหมอาจารย์
อ่าเอาเอาอันที่หนึ่งก่อนเลยนะคะว่าตัว
ครับ ถั่วนะฮะ
ถั่วเนี่ยนะคะ
ครับ
ในถั่วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกบอกว่าถ้าเราใช้น้ำใช้น้ำตาลสองอย่างผสมกัน
ครับ
มันจะช่วยให้มีความหวานหอมมากขึ้น
ครับ ครับ
กว่าใช้น้ำตาลชนิดเดียว
เออผมขออนุญาตย้อนกลับไปก่อนจากน้ำตาลด้วยซ้ำคือตัวแทนที่เราจะมาโม่ถั่วเราใช้แป้งอะไรแทนได้บ้างไหมอาจารย์
แป้งถั่วค่ะ
แป้งถั่วเลย
ใช่ค่ะต้องตัวแป้งถั่วเลย
มันแป้งถั่วนี่มันมีแป้ง
คือ
ถั่วสีเดียวเลยป่ะ <laughs> แป้งหรือว่ามันมีแยกอีกฮะ
มีถั่วสีเดียวเลยค่ะที่เขามีขายนะตอนนี้นะคะ
อ่าครับ
อ่ามันก็จะมีเป็นแป้งถั่วเขียว ซึ่งตัวแป้งถั่วเขียวเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะมีความเหนียวหนืด
ครับ
มีความเหนียวเมื่อโดนของเหลว
ครับ
เรานึกถึงว่าคือแป้งถั่วเขียวเนี่ยเขาจะเป็นแป้งที่เอามาใช้ทำสลิม
อา ครับ
นึกถึงเส้นสลิม
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นแป้งตัวนี้จะมีความเหนียวมาก
ครับ ครับ
ถ้าอาจจะใช้แป้งถั่วเขียวเนี่ยผสมกับแป้งข้าวเจ้าเล็กน้อย
อืม ครับ
เพื่อที่จะทำให้มันอยู่ทรงแล้วก็ไม่เหนียวมากเกินไป
ครับ
นะคะ
ครับ
จากนั้นก็ทำกระบวนการเดิมคือใช้กะทิเคี่ยวกับน้ำตาล
ครับ
ทีนี้ตัวน้ำตาลน่ะอาจจะใช้น้ำตาลปี๊บและน้ำตาลทรายผสมกันก็ได้
ครับ
เพื่อที่ให้มีความหอมของน้ำตาลปี๊บเพิ่มขึ้น
แต่ว่ามีความหวานแหลมของน้ำตาลทราย
ใช่ค่ะ
ผมว่าลดต้นทุนด้วยนะอาจารย์ เพราะน้ำตาลทรายมันถูกกว่านะ
ถ้าจะใช้น้ำตาลทรายอย่างเดียวก็ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ห้ามนะคะ
ครับ ครับ
คืออันนี้เป็นข้อแนะนำสำหรับคนที่ อ่าอยากจะทำให้มันมีเอกลักษณ์เฉพาะของพื้นที่ตัวเอง
อา
อาจจะเป็นแหล่งของทำแหล่งทำน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บอยู่น้ำตาลมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ใช้ตัวนั้นมันก็จะมีกลิ่นเฉพาะออกมาด้วยนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ ก็ใช้กระบวนการเหมือนเดิมคือนวด
ครับ
แล้วก็กะดูที่ว่าให้อะไรนะคะ ให้มันมีความหนืดชนิดปั้นได้
ปั้นได้
นะคะ
ครับ
อันนี้คือตัวส่วนตัวขนม
ครับ
นะคะ รูปทรงขอให้ทรงรูปทรงเดิม
ให้เป็นขนมกงเอาไว้นะครับ
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าตัวนี้มันจะปั้นแล้วแบบว่าบางทีงานอิเวนต์อยากจะปั้นเป็นตุ๊กตาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ขนมกงเนาะ
ค่ะ มันจะไม่ไม่ใช่ชื่อนี้ละ
กงมันต้องกงเกวียนนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งอ่ามันอาจจะปรับเปลี่ยนได้อีตรงซี่เกวียนเนี่ยแหละ
อา
อาจจะมีมากกว่าสองอ่าสองอันเป็นกากบาทอาจจะทำแต่งมากกว่านี้มีล้อตรงกลางให้มันเหมือนเกวียนจริงๆก็อันนี้ตามอัธยาศัยเลยแต่มันจะเสียเวลา
หรือ ใช่ครับ ถ้าเกิดอยากจะได้ดอกดวงอะไรเป็นรูปดอกม้งดอกไม้อะไร เชิญที่ตรงซี่นี่แหละนะฮะแต่ว่าตัววงรอบเนี่ยยังคงต้องเป็นวงกลมเพื่อที่ว่ามันจะได้หมุนวนต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้ตัวแป้งทอดนะคะ
ครับ
คุณสมบัติของแป้งแต่ละชนิดก็จะมีจุดเด่นและก็มีข้อจำกัดที่แตกต่างกัน
ครับ
ตัวแป้งข้าวเหนียวมันให้ความเหนียวนุ่มด้วยนะคะและมันสามารถที่จะเกาะได้นาน
ครับ
แล้วก็ทำให้มันกรอบแข็ง
ครับ
กรอบแบบแข็ง
ครับ
นะคะถ้าเราอยากได้แป้งที่มันมีลักษณะของการกรอบนุ่ม
อืม
นะคะอาจจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าผสมกับแป้งเท้า
อ๋อ
ก็มีคุณสมบัติใกล้กับแป้งข้าวเหนียว
ครับ
และเพิ่มความกรุบกรอบด้วยการผสมด้วยน้ำปูนใส
ครับ
จะช่วยให้ตัวแป้งแป้งเนี่ยมีความกรอบทนนานแล้วก็ไม่แข็งเท่ากับแป้งข้าวเหนียว
แล้วก็จะเกาะตัวขนมด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วตอนทอดจารย์คงไม่ต้องมานั่งเจียวกากหมูแล้วมั้งครับ
ก็ใช้น้ำมันพืชได้เลยค่ะ
ครับ น้ำมันทอดทั่วไปปกติได้เลยอา
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้ในกรณีที่เราทำขายเนี่ยก็ต้องสะดวกสักหน่อย แล้วก็ควบ ควบคุมต้นทุนสักนิด
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในในด้วยหลักการเนี่ยนะคะแป้งที่จะทำให้กรอบเมื่อกี้เราก็บอกแล้วว่านวดแป้งกับกะทิ
ครับ
ใช่ไหมคะเราก็ใช้แป้งถ้าสมมุติเราใช้แป้งตัวไหนก็ได้นะคะหรือ คุณผู้ฟังอยากจะใช้แป้งทอดกรอบเลยก็ไม่ห้าม
อา แป้งทอดกรอบก็ได้ด้วย
ก็ได้ค่ะ
เออ มันก็สะดวกดี
ใช่ค่ะอ่าอาจจะต้นทุนถูกกว่าด้วยซ้ำในการที่ต้องซื้อแป้งหลายๆอย่างมาผสมแล้วต้องมาทดลองว่ามันแค่ไหนมันจะพอดี
ครับ ครับ อืมส่วนตัวแป้งทอดกรอบก็จะมีสูตรมาให้ด้วยว่าคุณต้องใส่น้ำจำนวนเท่าไร
นะคะ ใช่ค่ะแต่อันนี้ของเราเนี่ยก็อาจจะใช้น้ำปูนใส่เข้าไปเติมนิดหน่อยแล้วก็นวดกับกะทิใส่ไข่
ครับ ครับ ครับ
นี่คือลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับเมนูนี้ค่ะ
อา ครับ ก็หวังว่าจะทำได้ประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับ แล้วก็ทำแล้วอย่าลืมชิมเองก่อนด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> เราจะได้รู้ว่ามันแข็งไปไหม กระด้างไปไหม แล้วก็ปรับสูตรของตัวเราเองนะครับ
สองส่วนที่พึงระวังคือรสชาติของตัว
ไส้
ถั่ว
ถั่วครับ
ค่ะ ว่ามันมีความหวานมากเกินไปไหม
ครับ
หรือไม่หวานเลยหวานน้อยเกินไป
ครับ
พอมาชุบแป้งแล้วมันจะทำให้ไม่มีรสชาติ
ครับ
นะคะอันนี้ข้อพึงระวังอันที่สองคือข้อพึงระวังเรื่องของแป้ง
ครับ
อย่าให้แป้งนี่มันแข็งกระด้างจนเกินไป
ครับ
ทำยังไงที่ทำให้กรอบนานเพราะว่าขนมชนิดนี้หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยพอทิ้งให้เย็นเรียบร้อยคุณสามารถเจ๊แพ็คแล้วก็ขายได้เลย
อา แล้วมันก็ควรจะเก็บได้นานด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ วันนี้หมดเวลาของพัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องกับขนมกงแล้วนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุทคงเทศลาเท่านี้ขอให้ขายดิบขายดีกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุศึกษา ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ